เฮ้ย นี่อากาศร้อนมานะ
อืม
เราหาอะไรทำกันดีวะ
ทำอะไรอ่ะ
ข้าวปลากูก็หิว ยังไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะเดี๋ยวทักทายท่านผู้ชมก่อน
กินอะไร
ผมไม่อยากกินข้าวได้ไหม
นะอยากกินอะไรอ่ะ
อยากกินส้นตีน
มึงเอาให้มันดิ
ร่างกายต้องการส้นตีน
มึงเอาให้มันซะหน่อยดิ
ได้เลยสัตว์ งั้นก็เดี๋ยวทักทายท่านผู้ชมก่อนแล้วกัน
ได้ครับ
สวัสดีจ้า อ่าพบกับพวกเราอีกแล้วนะครับกับรายการเรื่องของ GU Channel นะ วันนี้ก็หิวว่ะ
หิวก็แดก
ไอ้เหี้ยแดกอะไรดี
แดกส้นตีน
อะไรดี
พอพอส้นตีนพอแล้ว
อ่า
อ่ะ
อ่ะจะกินอะไรดีวะหิวว่ะ
เดี๋ยว ไม่อยากกินข้าววันเนี้ย
อ่าไม่อยากกินข้าว
อากาศร้อนๆอย่างเงี้ย
ต้องกินอะไร
อยากกินอะไรก็เอ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไง
เฮ้ย
มานี่ไงมา
นี่ไง นี่
ของ
นี่ไง
นี่ไง
พิเศษ
มาเออ
นี่ไง นี่ไง นี่คือของกินที่เราจะกินกันวันนี้นะ
นะ
อืม
อ่าเขาเรียกว่า Ghost Pepper กูจำไม่ได้แล้ว
กระดาษผี
โอ้ pepper
มึงเก่งนะ
ฮะ
แปลได้ด้วย
มัน pepper ไม่ใช่
อ่านได้แค่นี้
paper
อ๋อเหรอ
อ้าวเหรอ
นี่ก็ชงมั่วเลย
กูกูก็ไม่รู้ กูยังไม่รู้ว่าอ่านถูกหรืออ่านผิดอ่าเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมากินมาม่าเผ็ดกัน
อ๋อ
แต่ถามว่าถ้าเรากินธรรมดาเนี่ยไม่ได้
ได้กิน
ก็แค่แบบอุ้ยเผ็ดแค่นั้น
อ่า
นะมันต้องมีการแข่งขันเว้ยตอนนี้เรามีการเล่นอีกแล้ว
อ่ะบิดแรกเชิญครับเริ่มต้นที่เก้าบาทครับผมอ่าเก้าบาทครับ
อ่า เก้าบาทครับ เก้าบาท
บิดต่อไปครับโอ้โหมาแล้วครับเจ็ดบาทครับเจ็ดบาทครับผม
อ่า อ่าเจ็ดครับ สามสามสิบสามสิบ
สามสิบสามสิบสามสิบ
สามสิบ พอแล้วพอแล้วอ่า
ไม่ได้ไม่ได้ประมูล
เอาไม่ได้มูลนะอ่าอันนี้อ่าเนี่ย
เอามาทำไมเนี่ยเนี่ย กดให้รำคาญ
หิวนะอันนี้เราจะมีอันนี้มากินกันพร้อมกับนี่เป็นโคล่า อ่าเป็นโคล่าเว้ยไอ้เหี้ยแต่โคล่าธรรมดาเนี่ยกินไปแม่งก็สดชื่น
เฮ้ยมันโคล่าอะไรวะ
ไอ้เหี้ยแม่งโคล่าเผ็ดว่ะ
จริงปะวะ
เออแม่งมาจากประเทศอะไรสักอย่างกูก็จำไม่ได้ว่ะ
ช่างมัน
เดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่สปอนเซอร์แล้วนะ
ข้อมูล ไม่ใช่นะแต่ถ้าจะเข้าก็ได้นะถ้าอยากเข้ามาเลยนะจ๊ะ อ่ะ มาพบกติกาของเกมเลยนะจ๊ะวันนี้เราจะมา กินมาม่าเผ็ดแข่งกันโดยการจับคู่ อ่า
จับคู่แข่ง
เริ่มจับคู่ใช่จับคู่แข่งกันการจับคู่ของเราก็คือการหมุนรูเล็ตนะเราจะหมุน
คู่แข่ง ใช้รูเล็ตจับคู่กัน
รูเล็ตจับคู่กันใครที่ได้อันดับหนึ่งสองเนี่ยก็คือแข่งกันเลยที่เหลือก็คือมันคู่กันอยู่แล้วเพราะกูมีกันแค่สี่คนนะอ่าส่วนกติกาการเล่นเว้ยแม่งไม่ได้มีอะไรเลยคือกินมาม่าเนี่ยคนละสองป๋องคนละสองกระป๋องกินโค้กได้ด่านที่สองเออโคล่าโคล่าเนี่ยคนละสองกระป๋องอ่าส่วนด่านที่สามเนี่ยมันจะมีนมกับบอระเพ็ดเป็นของแก้เผ็ดเว้ยแต่กูไม่ได้ออกมา
โคล่า เออ
สมว่าใครจะได้ใครจะได้
อ่า มันอยู่ที่ว่าใครจะได้อะไร
เราก็ไม่รู้ว่าใครจะได้ใช่ไหม
ใช่
ต่อให้มึงชนะเนี่ยมึงอาจจะไม่รอดบอระเพ็ดก็ได้อ่ามันมันสนุกตรงนี้นะเว้ย
คือผมอยากกินนะคือไม่ไม่อยากกินหรืออยากกินบะเพ็ด
อ่ามึงคิดเหมือนกูแหละกูก็อยากโดนจังเลยบอระเพ็ดเนี่ยอยากเคี้ยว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 นะ
สำหรับผมนะ อ่า
อ่า
โอเค
อ่าแล้วทีนี้ คนที่ชนะเว้ยของแต่ละคู่อ่ะคือแม่งจะรอดแม่งจะรอดเว้ยแม่งรอดเลยคือแม่งไม่ต้องมากินอีกรอบมึงส่วนคนแพ้เนี่ย
ยังไง
แม่งต้องแดกอีกรอบเว้ย เราต้องหาคนที่แพ้จริงๆเว้ยคือพวกเราไม่ได้แบบว่าเอ้ยแม่งแพ้แล้วเราจบเราไม่จบเว้ยเราต้องมีคนที่แพ้จริงๆเว้ยคือแพ้ของแพ้ก็คือกากของกากของแต่ละคู่เนี่ยมาชนกันเป็นคู่กาก
เป็นคู่ชิงของคนแพ้
ใช่ไอ้คู่ชนะก็คือจบไปคนนั้นก็คือรอดไป ส่วนคนแพ้ไม่ต้องกินอีกรอบเว้ย เออเพื่อที่จะหาว่าใครกากที่สุดแต่ทีนี้พอมาถึงรอบรอบคนกากเนี่ย
รอบชิงของคนแพ้
อ่ารอบรอบชิงคนกากเนี่ยแม่งไม่ใช่แล้วมันจะมาอุ้ยอย่างที่สามเป็นนมวอลเลเปสอีกหรือเปล่าไม่ใช่เว้ยพวกกูเตรียมของกันมา
อาหารเสริม
อ่า พวกกูเตรียมของกันมาเดี๋ยวพวกมึงรอดูว่าใครจะโดนอะไรนะอ่ะงั้นเราเรามาทำการจับฉลากจับคู่เลยดีกว่า
เดี๋ยว มา
มา
ใช้โปรแกรม
อ่าใช้รูเล็ตนะในการจับ ถือใครอ่ะ
นี่ครับผม
อ้า ว
อ้าวกูจะสู้กับใครนะ
ต่อไป
อ่ามาดูคนต่อไปนะว่าใครจะไปดวลกับคุณอิดนะฮะ
คุณปอ ที่เหลือคู่สุดต่อไปคือผมก็เป้ครับ
อ่า ไอ้กูกับมึงไปนะ
แพ้กูแน่
โอเค
อ่าโอเคครับผมมาเดี๋ยวเรามาเข้าสู่ช่วงของเกมกันเลยดีกว่าครับผม
ยังไงมึงก็แพ้กู
อ่า เรา ยังนะจ๊ะยังยังอ่ะมาเจอคู่แรกเลยนะครับคือคุณอิดกับคุณเปานะครับผมอ่ะเดี๋ยวมา
มึงเตรียมแพ้เลย
อ่ะให้โอกาสขิงกันแป๊บนึงอ่ะ
ยอมแพ้ตอนนี้ก็ได้นะกูจะบอกไว้ก่อนเลยกูว่ากินเผ็ดเก่งมากกูจะบอกให้
อืม อืม
สู้นิดนึงแล้วกัน
อืม
เผื่อจะชนะคุณอิดได้
มึงมันอ่อน
อืม โอเคนะงั้นเรามาเริ่มการแข่งขันกันเลยหนึ่งสองหนึ่งสองแล้วอะไรวะหนึ่งสอง
สี่
เอาใหม่นะหนึ่งสองสามไม่ใช่ไม่ใช่สามไม่ใช่
นี่ตั้มไทยละ
มันต้อง มันไม่มันต้องหนึ่งสองสามเริ่มครับ ไม่ยอมแพ้กันเลยนะคู่นี้นะ สนุกมาก
ไอ้เหี้ย
เหมือนกินน้ำเชื่อม อืม อืม เอาเริ่มการเปิดโค้กแล้วนะครับคนแรกเริ่มเปิดโค้กแล้ว
โอ้ โค้กเฮียโคล่าเฮียอะไรเลย
อืม อีกซ้ำใหญ่เลย ยังยังไม่หมดครับยังไม่หมดครับยังไม่หมดครับแม่ต้องต้องให้หมดเลยครับเกลี้ยงเลยเกลี้ยงเลย
ไม่ใหญ่อยู่นะ อันนี้ก็หมดแล้วเนี่ย
เออมันต้องเกลี้ยงเลยฮะ อ่า หมดกันไปคนละถ้วยแล้วนะฮะ
โชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อยหมดไหม
อ่า
เผ็ดที่หาย เหงื่อแตกพักเลย
ลงเครื่อง โอ้ อ่ะเบาเร่งมือหน่อยนะผลิตจะหมดแล้วนะ น้อยนะฮะ
อืม
อืม เปิดโค้ก อืม
หืม ไอ้เหี้ย
เป็นโคล่าที่อร่อยมากๆอ่าตอนนี้มาถึงขั้นตอนการกินโคล่าแล้วนะฮะ
โอ้ยเหี้ย
ทำไมกันเนี่ย อืม อืม อืม
เดี๋ยวมึงรู้
เหงื่อแตกเลยเนี่ยอืม
เดี๋ยวมึงรู้เลย
อืมคุณเปา อืมกระป๋องแรก หมดแล้วนะฮะ เปิดกระป๋องสองแล้ว
ไปเบาเบาก็ได้
ได้
แต่กูกลัวโค้กเนี่ย
เบาเบา
ครับจะเลือกอันไหน
อันนี้
อันนี้นะฮะอ่าอันนี้ของคุณครับเอาไปเปิดเอง เอาไปลุ้นเองว่าคืออะไรนะฮะ
เร่งด่วนนะครับเร่งด่วน
เร่งด่วนครับแจ็คพอตแตกครับ
ไม่เร่งไม่ไม่เร่งโดนอีกรอบนะครับ
ได้ไงไหวไหมไอ้เหี้ยไปบอกนะนั่น
หมดยังหมดยัง
ยังไม่หมดดิเหี้ย
โอ้โห อ่ามาดูรอบนี้ใครจะเป็นผู้ชนะนะฮะ อ่าได้ผู้ชนะแล้ว หมดแล้วนะฮะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหมดจริงหรือเปล่า นี่มาม่า หมดนะฮะสองป๋อง อันนี้โค้ก
โบเบ
หมดนะฮะ นม หมดอยู่แล้วแหละนมมันกินหมดอยู่แล้วแหละไม่ต้องถามนะ อ่าเดี๋ยวเรามารอรอ ลูกพี่ใหญ่เรานะฮะ
กูจะกินต่อไหม
หืม
ฮะ
มึงจะเลิกยังจะหยุดยัง
ฮะ
จะหยุดยัง อ่ะแก้เผ็ดหน่อยนะฮะ อ่ะ แก้เผ็ดหน่อยแก้เผ็ดหน่อย อ่ะ
กูแพ้ไง
ก็นั่นนะครับรอรอชิงรอชิงฮะแก้เผ็ดหน่อย
อ้วกอีกแล้วเหรอ
โอ้โห
เผ็ดแพ้อีกแล้ว กูแพ้อีกแล้ว
โอ้ โอ้
เย้ ชนะ ขอไว้อันนึง
อ่ะก็ในส่วนรอบแรกใครเป็นผู้ชนะครับ
อ่าในส่วนรอบแรกนะครับผู้ชนะคือคุณเปานะครับผมเป็นผู้รอด
ครับผม
นะฮะ
คุณอีกก็ต้องเตรียมกระเพาะ
ต่อ ต้องเตรียมครับเตรียมไว้อีกรอบหนึ่งนะฮะอีกรอบหนึ่งไม่ต้องเสียใจนะฮะไม่ต้องร้องนะฮะ แพ้คือแพ้นะฮะตามกฎกติกาที่เราตั้งกันไว้นะฮะ
กูอยากรู้ใครเอามาแข่งกับกูเนี่ย
โอเคครับผมเดี๋ยวมาพบกับรอบที่สองครับ เฮ้ย
ยังยังยังใจเย็นมาพบกับคู่ที่สองของเรานะครับคุณตึกกับคุณเป้นะฮะ
เฮ้ยโอ้ยกูก็รีบ อ่า
มาแข่งกินกันใครจะชนะข่มกันก่อนเลย
โอ้กูอยู่แล้ว
เรื่องเผ็ดอ่ะ
อ่า
พี่กินผมไม่ลง
อืมกูไม่กินมึงหรอก <laughs> มาเดี๋ยวมาเจอกันนี่มาไม่ไม่ไม่พูดเยอะเขาบอกว่าคนจะชนะไม่พูดอะไรเยอะอยู่แล้ว
มา ไม่
จริงไม่พูดอะไรเยอะเลยไม่จะไม่ต้องพูดนะ
แดกแม่งเลย
เอ้ย อ่ะ
แล้วคุณจะรู้ว่ามันเหี้ยขนาดไหน อ่ะหนึ่ง สอง สามเริ่มได้ แล้วมาแล้วโอ้ โอ้ก๊อปน้ำก๊อปน้ำ ตึกน้ำ ออกยังหัวร้านหัวร้านไงออกยัง วันนี้ดูเดือดมากดูเดือดจริงๆนะครับคู่นี้เอาเรื่องเอาเรื่อง สดนี่ท่าสด
คือต้องถาม
โอ้โหโดนน้ำเดียว หมดแล้วหนึ่งนะครับผม หมดแล้วหนึ่งนะครับ โอ้โหฮาร์ลีย์เดวิสันมาด้วยนะแหม่
โอ้ มึงหิวเหรอ
โอ้
อือหือ
ดูเดือดดูเดือด
เออ
มาแล้วครับมาแล้วครับเม็ดเป็นเม็ดเลยครับ
พริกอะ
เนี่ยหัวล้านมึงเนี่ย
รอก่อนรอก่อน
รู้ยัง อ่ะลองลอง เป็นยังไงครับเป็นยังไง มีการหยุดชะงัก เหงื่อแตก นี่ชะลอได้ชะลอได้มาแล้วพี่เป้ตามอยู่ นั่น
หนูจะฟ้องแม่กู
เฮ้ย
มันก็หมดแล้ว หมดแล้วสองป่องแล้วครับ เหลือเหลือโคล่านะ
กูเล่นเหี้ยอะไรอยู่เนี่ย
หมดแล้วก๊อฟหมดแล้วตึกหมดแล้วครับผม โอ้โห ได้นมซะอีกนะ
ไอสัตว์ไม่ต้องถามแล้วกูได้อะไร
มือสั่น มือสั่นแล้วครับมือสั่น
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้เยอะเลยวันนม
อืม เออ
เสียงไม่จัด
จะกดดีไหมนะ
ยังเหลือบอระเพ็ดอยู่
อ่ามาไว้ตรงนี้อย่าไม่กดไม่กด มันไม่ใช่ที่ของคนชนะ
มึงรู้ยังว่ากูรู้สึกยังไง มึงรู้หรือยังอ่ะ มึงน่าจะรู้นะ
ครับ ไม่เท่าไหร่
ผมเหลือเปล่า
โอ้โห สองหยด นี่อีกสองหยดอ่ะ
เออ
นี่สี่หยด
ยังเหมือนน้ำโค้กผสมพริกไทยให้แดกไอ้เหี้ย เย่
เออ เอาไอเดียของกูดีกว่า
เอาเลย
หมดยัง โค้กหมดยัง
หมดแล้ว
แล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยวบอระเพ็ดไม่ใช่กระบองเพชร เตรียมถุงไว้ให้แน่น
กูเล่นเหี้ยอะไรอยู่เนี่ย
ๆจ้าแดงเก่า
นะ
แก้เผ็ดเขาว่าแก้เผ็ดแล้วกินแล้วดี
เขาบอก เขาบอกว่าถ้าเผ็ดมากๆกินมาเพชรเนี่ยดี
ใช่ ดีกว่านมอีกนมช่วยไม่ได้เท่าไหร่
เพราะว่าไอ้ที่กินเผ็ดมาจะได้อ้วกมาให้หมด
ใช่เหรอใช่
ยังยัง
ลืม
เคี้ยวให้ดังกรอบกรอบ เดี๋ยวโดนแย่เดี๋ยวโดนแย่ไปได้ อ่ะอีกชิ้นหนึ่งให้อีกชิ้นหนึ่งอ่ะ ให้อีกชิ้นหนึ่ง
มาหมดเลย
อ่ะจบแล้วกัน
โอเคได้ผู้ชนะแล้วนะครับผม
นะ อ่ะก็มาถึงรอบชิงของผู้แพ้หรือว่าพวกกระจอกนั่นเองครับ
พวกมึงอะกระจอกพวกกูกินอีกรอบควาย
พวกกระจอกนะครับที่กินแพ้
ไอ้เหี้ยพวกอ่อน
อ่ะครั้งแรกเลย รอบแรกก่อนจะกินมาม่าแล้วจะกินบอระเพ็ดคนละการก่อนเลยนะครับ
ไอ้เหี้ย
กูอ้วกก่อนดีกว่า
พวกแพ้นี่กินบอระเพ็ดทั้งนั้นเลย
ตอนแรกนี่นั่งอยู่ในตัวเต็งนะตัวเต็งจะชนะนะครับ
อ่าเต็งทั้งคู่
เต็งทั้งคู่ครับผม
ตัวเต็งทั้งคู่ครับ
แต่พลิกล็อกนะ
ไอสัตว์ก็น่าพลิกล็อกว่ะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวจะให้เริ่มกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลา
เอาเอาถุงไว้ตรงนี้เลยครับการอ้วกครับผมอ้วกแน่นอนไม่ต้องกลัว
แล้วละอ้วกทั้งคู่ รอบแรกคืออ้วกทั้งคู่
มึงคิดว่า มึงคิดว่ากูไว้อย่างนี้เนี่ยมันจะรอดไหม
เอาแล้วแต่
พร้อมยังพร้อมยัง
เนาะ
หนึ่งสองสามไปเริ่ม แต่แต่
เฮ้ยเป้หมดแล้วว่ะ
เฮ้ย
ไป
ไอ้เหี้ย
ไป
เฮ้ยพี่
พี่ พี่บอกขอสองหนึ่งไม่พอ
อ้าวเป้หมดแล้ว
แต่พี่หมดจริง
คืนนะ ขนาดได้กลิ่นแล้วยังเผ็ดเลย
อืม แต่พอ
มึงอย่ามายุ่งกับกู
เร็วเร็วพี่เป้เร็วอย่ายอมเร็วเร็วหมดเลยบ๊อบเลย เฮ้ยไหวจัด
กูรีบตายกันเลย
ไอ้เหี้ยเนี่ย ไอ้เหี้ย นี่เนี่ยกูไม่ชอบเลย
อ้วกอ้วกนะ
พี่เป้ได้เปรียบเรื่องเป๊ปซี่กระดกทีเดียวได้หมดครับ ไม่พี่ไม่ยอมกระดกมั่งท้า เอาเอาดิเอาดิเอา
เอาเฮียมามากเลยไม่หมดเลย
เอา นึกว่าหมดแล้ว
โอ้
หมดยังหมดยัง ไหนกล้องดูก่อนหมดแล้วนะครับ
แข่งกับคนฟันไม่แข็งแรงด้วย
โอ้ยเหี้ยเผ็ด
ปกติฟันก็ไม่แข็งแรงไม่เท่าไหร่ปกติฟันแล้วทิ้งด้วยเลย
โอ้ เราคนละตอบได้ป่ะที่มึงเอาไปปิ้งเขาไป
หมดยังเนี่ยอ๋อหมดแล้วทั้งคู่หมดแล้วครับ โอเคนะครับคนแรกครับเปิดได้ครับก็จะเป็นซาลาเปาใส่ไส้วาซาบินะครับ
มึงใส่ตรงนี้เหรอเนี่ย
ใช่ใส่กันให้เห็นเลย
เฮ้ย
เร็วพี่เร็วเร็วเดี๋ยวแพ้เขา
เฮ้ย
เร็วพี่เดี๋ยวแพ้เขา
เบา
อ้าวเชี่ยไม่เอาเจาะนะ
โอ้ยเฮีย ไอ้เฮีย โอ้ยสัตว์ให้พ่อให้แม่งมากินดิสัตว์เอ้ย
แล้วต้องกินให้หมดนะครับ อันนี้ก็ต้องกินให้หมดนะครับหนึ่งชิ้น
เอาหน่อยเดียว
ให้เลือกกิน
เร็วเร็วเขาเขาเขาไอ้นี่ไม่ได้
กูจะทำยังไงวะเนี่ย
ถ้ากินของหวานเลย
เอาพี่
ของพี่
มา
โอ้โหอะไรวะไอ้เฮีย
ตูดเป็ดกับหัวเป็ด
ตูดเป็ดกับหัวเป็ด ตูดเลยหมดครับ
หนึ่งชิ้นเหรอ
หนึ่งชิ้น
กูว่ามันต้องมีที่อะไร
ไม่มีปกติเราไม่กิน พออ้วนแล้วต้องกลับไปกินต่อนะครับ พออ้วนแล้วต้องกลับไป
หมดฮะหมดพุงแล้วไปเอา ทันว่ะทันว่ะ
โอ้ยยืดยืดยืด
โอ้ยเฮีย
หอม
กูไม่เคยได้อะไรดีๆกับเขาเลยใช่ไหมเนี่ย
ปกติไหม ปกติปกติเหม็นเหม็นสาบไหม กินได้ครับปกติครับ โอ้ เจอสาบ เคี้ยวกันเคี้ยวกันเคี้ยวกัน ขึ้นจมูกขึ้นจมูก
อันนี้ออกหมดแล้ว
โอ้โห ถุงแน่นเลย
ใช่ใช่ใช่
เรียบร้อย ผู้แพ้ครับได้แก่
เต็มถุงเลย
ผู้แพ้ก็ได้แก่ครับคุณอิดนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น คนกากของผู้ชนะคนกากนะครับ
ยังไงวะ
คนกากของผู้ชนะคนกากนะครับ โอเคครับ เราก็ได้ผู้ชนะของรอบนี้ก็คือคุณ เป้ครับผม ดีใจด้วยนะครับ
แม่ง
วางไอ้เหี้ยอะไรสัก
อิ่ม แหมหิวหิวอิ่ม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 
เบื่อพวกกระจอกกินเผ็ดกันไม่ค่อยได้นะ
ไอ้พวกอ่อนทั้งหลายไอ้เหี้ย
เออ อย่าไปว่าเขาเลย
อ่อนแท้
คนแพ้มันมีสิทธิ์
อย่าไปว่าเขาเลยอย่างน้อยๆกูก็ไม่โลหรอวะไอ้เหี้ย
อ่อนจริงๆกันเนี่ยบ่งบอกถึงเด็กเลยเด็กนมนะ
Baby baby
เด็กน้อยเด็กน้อย โอเค
ธรรมดาแล้วสุดท้ายนี้ก็ขอจบเกมแต่เพียงเท่านี้นะครับผมยังไงเราก็ฝากช่องของเราด้วยนะเรื่อง GU Channel ฝากให้ทุกคนติดตามนะครับยังไงก็ขอฝากให้ทุกคนนะครับกดไลค์
ครับผม แล้วก็กดแชร์ครับ
กด subscribe
อืม
แล้วกด กระดิ่ง
อ่า
แจ้งเตือนให้ด้วย
เปลี่ยนกระดิ่งใหม่
ครับผมวันนี้วันวันนี้เรามาแนวใหม่นะโอเคสุดท้ายนี้ก็ไม่ฝากอะไรนะอย่าบอกว่าพวกมึงอยากทำตาม ไอสัตว์ถ้ามึงอยากตามมึงสั่งเลยเผ็ดแน่นอนโอเคครับขอบคุณครับ